เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อคนน่านกับสันติภาพ อินทรพัฒน์ ยังคงเป็นปกติวิสัย วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ได้เดินทางไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายให้กับนิสิตคณะสังคมศาสตร์ หลักสูตรรัตนศาสตร์บัณฑิต ชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน ในโครงการสัมมนาเรื่องบทบาทหน้าที่ของประชาชนเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองยุคใหม่ ในรายวิชาสัมมนาทางการเมืองการปกครองของไทย หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต การบรรยายในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลง เป็นการให้องค์ความรู้นอกตำราตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ในหมวดที่ 14 มาตรา 249 ถึง 254 เรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของประชาชน กับการมีส่วนร่วมทางการเมืองยุคใหม่ ภารกิจสำเร็จสิ้นลง ต้องขอบคุณนักศึกษาคณาจารย์ที่ให้ความสำคัญและให้ผมไปทำหน้าที่ อะไรก็ตามที่จะทำเพื่อสังคมและบ้านเมืองได้ไม่ปฏิเสธ เราไม่ทิ้งกันครับ ต้องขอบคุณ